โอ้โหพวกนายดูเค้กก้อนนี้สิแค่เห็นก็อยากกินแล้ว เค้กต้องเป็นของฉัน เห็นไหมเสื้อยืดของฉันเป็นสัญลักษณ์ของวงกลมหมายความว่าเค้กเป็นของฉันเพราะมันเป็นวงกลมที่สมบูรณ์แบบ แซมเธอคิดผิดแล้วจริงๆเค้กเป็นสี่เหลี่ยมต่างหาก และทุกอย่างที่เป็นสี่เหลี่ยมต้องเป็นของฉัน ไม่ มันเป็นวงกลม ส่วนฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไงให้มันเป็นรูปสามเหลี่ยม และมันต้องเป็นของฉันหั่นออกมาเป็นชิ้น เห็นไหมมันเป็นรูปทรงของฉันจริงๆตอนนี้ให้แซมกับฟีบี้ทะเลาะกันไป อร่อยมาก แซมฉันจะพูดอีกครั้งเดียวนะและครั้งสุดท้ายเค้กเป็นสี่เหลี่ยม ใครสนล่ะยังไงฉันก็ได้กิน โอ้ใช่แค่อีกสักชิ้นก็ไม่เลว ฟังนะฟีบี้เค้กไม่สามารถเป็นสามเหลี่ยมได้เพราะมองจากด้านบนเป็นวงกลมนะ ใช่ใช่ทั้งสี่เหลี่ยมและวงกลมแต่ว่ายังไงล่ะ โอ้ใช่ มันเป็นของฉัน ไม่ของฉัน ของฉันให้ดีๆนะในเมื่อพูดกันไม่เข้าใจต้องใช้กำลัง เดี๋ยวก่อนนะแล้วเค้กไปไหนอะ อร่อยจังเลยอะโอ้พวกเธอทะเลาะกันเสร็จแล้วเหรอฉันทำตามกฎทุกอย่างนะมันเป็นชิ้นสามเหลี่ยมอะ สามเหลี่ยมเหมือนเสื้อยืดของฉัน สวัสดีทุกคนพวกเธอกำลังอยู่ใน challenge อาหารทรงเรขาคณิตพัสดุมาส่งแล้วรับไปสิ ในรถมีโดริโต้รสเผ็ดด้วยอะมันเจ๋ง อ๋อมันฝรั่งทอดสุดเผ็ดสำหรับฉันคนเดียวจริงๆงั้นเหรอ อ๋อก็ได้ฉันพร้อมที่จะพ่นไฟออกจากปากแล้ว โอ้มันเป็นรูปสามเหลี่ยมต่างหาก แอนดี้กินนาโชซะ มันสำหรับนาย อะไรนะนาโชเหรอสามเหลี่ยม โอ้ก็จริงด้วยมันสำหรับฉันตรงเป๊ะเลยแต่มันเผ็ดมากๆต้องการถังดับเพลิงแล้วล่ะ เอ๊ะแอนดี้ขี้แพ้ ตอนนี้เขาจะกินมันฝรั่งทอดรสเผ็ด โอ้แม่จ๋าน่ากลัวจังเลยโอ้แต่เดี๋ยวก่อนนะ ฉันนึกไอเดียเจ๋งๆขึ้นมาได้แล้วฉันสามารถเปลี่ยนมันฝรั่งทอดสามเหลี่ยมให้เป็นทรงกลมใหญ่ๆได้ด้วยการใช้ซอสเผ็ดอันนี้เฮ้อ ใช่แล้ว มันลองกันเลย เป็นไงล่ะ ตอนนี้มันฝรั่งทอดไม่ใช่ของฉันอีกต่อไปแล้ว นี่คือของนายแซมเพื่อนรักของฉันเอาไปเลย อะไรนะ ทำไมนายต้องทำแบบนั้นด้วยอะ ตอนนี้มันเป็นทรงของฉันจริงๆด้วย เอาล่ะ มันลองกัน โอ้โอ้ไม่ แถมยังมีซอสพริกเพิ่มขึ้นมาด้วย ไฟมาแล้ว แอนดี้ ฟีบี้ พวกเธอเป็นยังไงกันบ้าง แซม เลิกพ่นไฟได้แล้ว ไม่งั้นไหม้หมดแน่ ดีนะ พวกเธอฉันขอโทษ แต่มันฝรั่งทอดมันเผ็ดมากอะ แล้วของกินอยู่ที่ไหนอะแปลกจังเลยโอ้มีบางอย่างตกลงมา โอ้เจ๋งไปเลย ยังมีอีกมั้ง ไม่เหรอ โอเค งั้นก็มันคืออะไรอะ โอ้ว้าวมันคือแพนเค้ก น่ากินจังเลย เฮ้ย น่ากินอะไร มันเป็นวงกลมนะ มันเป็นของฉันต่างหาก นั่นก็จริง ตอนนี้จะทำอะไรที่น่ากินกว่าเดิม ฉันจะราดน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ลงไปบนแพนเค้กแสนอร่อยของฉัน เพราะมันเข้ากันได้ดีอย่างลงตัวเลย มาลองกัน โอ้ใช่แล้ว นี่มันสุดยอด วิเศษมากๆ ฉันพร้อมที่จะกินให้หมดทุกคำเลย ให้ตาย จะกินแพนเค้กทรงกลมได้ยังไงกันนะ ไอเดีย ฉันมีแม่พิมพ์สี่เหลี่ยมด้วย ฉันสามารถใช้มันตัดแพนเค้กออกมาเป็นสี่เหลี่ยมได้ แล้วก็จะได้กิน นี่เยี่ยมไปเลย แซม ไม่อยากทำให้นายเสียใจนะ แต่ตอนนี้แพนเค้กของนายไม่ใช่ทรงกลมแล้วแต่เป็นสี่เหลี่ยม ตอนนี้หมายความว่าเป็นของฉัน ตอนนี้ก็ตาฉันสนุกแล้วสิ แต่ว่ายังขาดวิปครีมอยู่ เสร็จแล้วก็มาลองกัน ให้คะแนนงานของฉันสิ ฉันตั้งใจมาก เกิดอะไรขึ้นอ่ะ แอนนี่ หยุดหัวเราะนะ โอ้ครีมหกนิดหน่อยเอง แต่นั่นไม่ทำให้แพนเค้กแย่ลงสักนิด ตรงกันข้าม มันอร่อยมาก ไม่ผิดหวังจริงๆ โอ้ ฉันก็อยากลองแพนเค้กเหมือนกันนะ ฟีบี้ยังเหลืออีกชิ้นสุดท้าย ฉันต้องทำสามเหลี่ยมจากสี่เหลี่ยม มันง่ายเหมือนปอกกล้วย ดาบ lightsaber ของฉันจัดการเรื่องนี้เอง ฟีบี้ ตัดแพนเค้กด้วยสีอะไรดี โอ้ ฉันว่าสีแดงเหมือนกัน ตอนนี้ฉันมีเค้กสามเหลี่ยม2ชิ้นแล้ว ฉันทำสำเร็จฮ่าฮ่า โอ้ ฉันไม่ได้วางแผนตัดจานด้วยนะ แต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ เอาล่ะ ได้เวลาลองแพนเค้กแล้ว โอ้ นี่มันอร่อยมาก เฮ้ยอย่ามานั่งจ้องตอนฉันกินสิ ครั้งนี้พวกเราจะได้อะไรนะ โอ้ว้าวพวกนายดูสิรถไอศครีมมาหาเราด้วย ลาก่อนไอศครีม เขาทิ้งไอศครีมเจ๋งๆให้เราด้วย มีทั้งโคนวาฟเฟิลไอศครีมหนึ่งลูกแล้วก็ช็อกโกแลตแท่ง วิเศษ
ฉันจะได้กินไอศครีม เฮ้
เธอไม่สังเกตหรือเปล่ามันเป็นสี่เหลี่ยมนะหมายความว่าเป็นของฉัน
ส่วนฉันจะเอาของฉันไอศครีมอันนี้มันเป็นของฉันแล้ว โอ้ใช่เห็นไหมล่ะ อะไรกันแล้วเหลืออะไรให้ฉันบ้างอะ เดี๋ยวก่อนนะฉันได้แค่โคนเองเหรอ ทำยังไงดีอะ งั้นก็มาลองกัน มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ ฉันรักไอศครีมมากๆโดยเฉพาะเป็นลูกกลมๆแบบนี้ เจ๋งไปเลยอร่อยมากๆด้วยแล้วก็เย็นนิดหน่อยแต่ยังไงฉันจะกินให้หมด
ส่วนฉันมันช็อกโกแลตแสนอร่อยไม่มีอะไรดีไปกว่าช็อกโกแลตแล้วมันคือขนมที่หวานที่สุดแล้วก็อร่อยที่สุดฉันจะกินให้หมดเลย
ฉันกินโคนวาฟเฟิลเกือบหมดแล้วฉันชอบมันด้วยซ้ำ ฮะฟีบี้เธอมีช็อกโกแลตเต็มหน้าเลย เกิดอะไรขึ้นกับแซมอะ
มีอะไรงั้นเหรอ แซม
ทุกอย่างเรียบร้อยดี ทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุมฉันแค่แข็งนิดหน่อยอะ นั่นมันคืออะไรอะ นั่นมันสามเหลี่ยมนี่มันต้องเครียดนะจะกินเองเพื่อน
และครั้งนี้พวกเธอจะได้อะไรกันนะบนโต๊ะว่างเปล่าอยู่เลยและของกินหายไปไหนหมด
ฉันเป็นมนุษย์สามเหลี่ยม
ส่วนฉันจะเล่น
ป๊อปปิดมันเจ๋งมาก
ฉันไม่มีอะไรให้ทำเลยอ่ะอ๋อจริงด้วยฉันมีกระเป๋าเดินทางที่มีของอะไรเยอะ มันคือสมบัติของฉันเองมันคือแซนด์วิช มันดูน่ากินสุดๆอะไร ต้องการอะไรอะแซนด์วิชเป็นสี่เหลี่ยมนะไม่เข้ากับนายหรอก
ฟีบี้เธอคิดผิดแล้วอะไรอยู่ในแซนด์วิชล่ะ นั่นไงอาหารทรงกลมมันคือมะเขือเทศและก็แฮมเป็นของฉันแน่นอน ฉันจะกินให้หมดเลยแล้วเธอก็กินแซนด์วิชได้ นี่มันอร่อยมาก ฟีบี้อย่ามองฉันแบบนั้นสิช่างเถอะฉันจะหันไปทางอื่น
อ๋อถ้ากินวงกลมเสร็จแล้วงั้นฉันจะกินแซนด์วิชที่เหลือ แอนนี่ต้องการอะไรอะ ทำอะไรเนี่ย โอ้ไม่นะแซนด์วิชสี่เหลี่ยมของฉัน
ฟีบี้เธอต้องรู้จักแบ่งปันเพื่อนๆนะอย่าลืมว่าแซนด์วิชสามเหลี่ยมต้องเป็นของฉันคนเดียว นี่มันอร่อยจังเลยขอบคุณสำหรับของอร่อยๆนะฉันชอบมันมาก
ฉันทำมันเพื่อตัวเองนะไม่ใช่เพื่อพวกนายพวกเขากินหมดเลย โอ้ไม่นะฉันไม่เหลืออะไรให้กินแล้ว พวกเธอชอบ challenge นี้ไหมงั้นอย่าลืม subscribe ช่องของเรานะจะได้ไม่พลาดวิดีโอเจ๋งๆแบบนี้และเจอกันใหม่นะบาย